หนึ่ง สอง ได้ ช้าๆ สาม สวย สี่ ไม่เป็นไร ห้า มาสองที่ กระโดดสูงๆ สอง ทีเดียว อัพ โอเค ไปเลย แล้วก็ลงลึกๆ หนึ่ง เก่งมาก สอง สาม ได้ได้ อัพ สี่ ห้า สวยมาก หนึ่ง อ่า อัพ สอง เกร็งท้องไว้ด้วย สาม สี่ หลังตรงนิดนึง อ่า ห้า เยี่ยม ห้าที ห้าที อัพ หก สวย เจ็ด ดีค่ะพี่วินนี่ อัพ แปด สองที่ สองที่ ลงลึกๆ เก้า ทีเดียว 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 ข้างเดียว โอเค สวย เกร็งท้องไว้ แขนล็อกไว้นิดนึง สวย อ่า สิบวิผ่าน ได้ ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง เก่งมาก ยี่สิบวิผ่าน อีกสิบวิค่ะพี่วินนี่ สิบวิ สิบวิ สาม สอง หนึ่ง โอเค อ่า หนึ่ง แรงๆ สอง สาม ระวังหลัง สควอตย่อเก็บ สี่ ห้า ได้ได้ อัพ หก สี่ที่ สี่ สาม สองที่ สอง ทีเดียว โอเค โอเค หนึ่ง โดดขึ้นอีก สอง ใช่ สูงสูง โดดสูงสูง สาม สี่ ดี ห้า หก เยี่ยม เจ็ด สามที่ สาม สอง ที่เดียวค่ะพี่ โอเค เก่งมาก สิบที่ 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 หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค